อยากให้ชมไฟของคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่ให้ชมกัน โอ้โห ไฟจี๊ดจ๊าดมากๆนะฮะ ดูไฟตัดไปนะครับ เป็นไฟตัดหมอก สวิตช์แรก เห็นลำแสงนะครับ เป็นสีเหลืองอำไพรแบบนี้เลย โอ้โห แล้วนะครับ ผมจะปิดไฟตัดหมอก และเปิดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห สุดๆจริงๆครับ แล้วอยากให้เห็นนะครับ ไฟสองเท้านะฮะ ไม่ใช่แค่เท่านั้นนะครับ ดูความละเอียดของลูกค้าท่านนี้ เป็นยังไงครับ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ต้องซื้อเลยนะครับ คันนี้ขับฟรี หกสิบ วันด้วย ขอบคุณมากครับ